สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแจกสูตรสุ่มผลนะครับใน Blox Fruits ขั้นตอนแรกให้ทุกคน พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับว่า A A N G K A N A ตัวพิมพ์เล็กนะครับ พอพิมพ์เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ไปยืนข้างหลังคนสุ่ม แล้วก็บอกคนสุ่มว่า แล้วก็พิมพ์ในแชทว่า ถ้าคุณไม่ให้ ผลเสือผม ตูดคุณโบแน่ นี่แหละครับ ผมสุ่มได้ผลพระครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู